เดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่ หยุดยั้ง ก้าวไปพร้อมความยิ่งใหญ่ กับ Joy and Power ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะ ที่จอยแอนคอยนะคะคอมเบอเรชั่นของพิษณุโลกนะคะตอนนี้มีความหนาแน่นมากๆเลยนะคะ
ขอเชิญทุกท่าน พบกับพิธีกรดำเนินรายการบนเวทีในวันนี้
ตอนนี้มาดามรถพาเข้ามาแล้วที่นั่งละ 100 บาทนะคะ
คุณชนสิทธิ์สนิท
นี่ตรงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ซื้อของอุปโภคบริโภคทุกท่านเลยนะคะ มีอะไร
โอเค สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ที่เปลี่ยนที่จ่าย ย้ายที่ซื้อนะคะ ที่นี่มีเงินปันผลได้ทุกที่เลยนะคะ
โอเคขอเสียงชาวภาคเหนือหน่อยได้ไหมเร็
ค่ะ
ว โอ้โหนะฮะ ก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่งานแรลลี่นะครับ J&C
คนเต็มห้องเลยนะคะประมาณ หลายร้อยนะคะ หลายร้อยมากเลยนะคะ
Victory and Beyond นะครับ ซึ่งวันนี้เราเจอกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านในห้องนี้ครับ แน่นอนครับว่าตลอดระยะเวลา
ค่ะสวัสดีนะคะ
18 ปีที่ผ่านมา